เคยเตือนเรื่องนี้มา3 ปีแล้วนะว่าถ้าไม่มีการทำอะไรเลยเนี่ย กังวลว่าฐานพระเจดีย์นี้จะพัง วันนี้ชัดเจนนะวันนี้ชัดเจนก้อนใหญ่ลงมาบรรลุมอีกก้อนหนึ่งและเหลืออยู่ ทางกรมศิลปากรบอกว่าที่ลงมานะขยับเข้าไปอีก2 เมตรละ
โอ้
และทาง กรมโยธาก็มาทำร่องเล็กๆเพื่อจะให้น้ำเบี่ยงเส้นทางมาลงไม่ให้เซาะตรงๆซึ่งมันแก้ปัญหาไม่ได้เลย
ค่ะ
นั้นข้อเสนอของเราก็คือว่าไม่ต้องรอคดีความเสร็จก่อนได้ไหม ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเรากังวลว่าแต่ละฤดูฝนเนี่ยมันจะพังมา2-3 เมตร 2-3 เมตรเนี่ย ผู้ว่าการจังหวัดบอกว่าจะใช้งบกลาง8 ล้านบาท แต่วันนี้เนี่ยถ้าเรารู้นะกรมศิลปากรบอกว่า ไม่อยู่ในแผนจังหวัดอีกแล้วก็แสดงว่าแผนเพื่อปกป้องฐานพระเจดีย์เนี่ย ไม่ถูกบรรจุในงบประมาณของจังหวัดที่จะมาปกป้องฐานพระเจดีย์เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากผมคิดว่าจะรอให้พังก่อนหรือไงใช่ไหม
ตรงนี้ภาคประชาชนเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อกระตุ้นให้จังหวัดให้หน่วยงานเขาเห็นความสำคัญมากกว่าที่เป็นอยู่
ตอนนี้ อยากจะเรียกร้องจริงๆเลยนะเพราะว่า พระเจดีย์ 1,400 ปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ล้ำค่าสำหรับคนสงขลาเพราะหน่วยราชการที่อยู่ในสงขลาผู้ว่าการจังหวัดกรมศิลปากรหรือแม้แต่รัฐบาลนะ คุณต้องคิดว่านี่คือมรดกของลูกของหลานที่บรรพชนเขาตั้งเอาไว้ปล่อยให้พังไปต่อหน้าต่อตาพวกคุณเหรอพวกผมก็ทำได้แค่นี้ใช่ไหมเรื่องคดีความก็ว่ากันไปแต่ว่าการค้ำยันไม่ให้พระเจดีย์พังลงมานี่เป็นเรื่องเร่งด่วนแต่วันนี้จังหวัดก็ไม่ตั้งงบประมาณให้กรมศิลปากรก็ไม่มีงบประมาณให้ รัฐบาลว่าไงอะเรื่องนี้
สภาพการแก้ปัญหาเร่งด่วนนี่มัน เราไม่ได้มีความหวังเลยในการป้องกันปัญหา
คือ ถ้าที่เรามูลค่าดินที่ผู้ชำนาญการก็คำนวณไว้เป็น62 ล้านผู้ว่าบอกว่าจะปีที่แล้วนะผู้ว่าบอกว่าจะตอนที่ยังเป็นเรื่องใหม่ๆนะผู้ว่าบอกว่าจะตั้งงบประมาณให้8 ล้านแต่วันนี้เช็คแล้วทางจังหวัดไม่ตั้งไว้สักบาทเดียว ใช่ไหม
ค่ะ
น่าเป็นห่วง
ทีนี้เรื่องของเราก็ติดตามมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องคดีความเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยค่ะในภาพรวมเนี่ยภาคประชาชน เรามองว่าการทำงานของรัฐเนี่ยค่ะทุกหน่วยเนี่ยมันจริงจังแค่ไหนทั้งสองเรื่องค่ะ
ผมผิดหวังนะผมรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยไปทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเมืองสำหรับบ้านเมืองจะพัฒนาต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญโดยเฉพาะหน่วยราชการใช่ไหมฮะเราใช้งบประมาณไปในเรื่องอื่นๆเยอะแยะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น จะให้ภาคประชาชนขนดินกันมาคนละ รถเข็นเหรอมันเป็นไปไม่ได้เพราะมูลค่าดินมันตั้ง60 กว่าล้านใช่ไหมมันก็มีทางเดียวคือ ราชการต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ใช่ผู้ว่ามาแล้วก็ปัดสวะให้คนนู้นคนนี้ทุกหน่วยที่อยู่ในสงขลาที่คิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องมาช่วยกันระดมกันผู้ว่าเนี่ยกำลังจะย้ายแล้ว ที่ท่านเคยบอกเราว่าปี68จะตั้งไว้8 ล้านเนี่ยวันนี้ไม่มีสักบาทหมายความว่าไงท่านรับปากท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พูดกับสื่อมวลชน หมายความว่าไงวันนี้ปรากฏแล้วว่าไม่ได้อยู่ในแผนงบประมาณจังหวัดเลยแม้แต่บาทเดียว กรมศิลปากรคุณทำอะไรอยู่